นี่ได้มาแล้วเขาเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับผมเดี๋ยวพี่ลองวางในสวนดูนะจะเป็นยังไงนะครับผมเจ้าแพ็คบีนะครับผม <laughs> ไหนลองดูซิ อ่าเขาบอกว่าทำให้กระเป๋าของผู้เล่นนี่ใหญ่ขึ้นนะครับผมเดี๋ยวพี่จะลองเก็บกระเป๋าให้มันเต็มเต็มดูแล้วก็เอาสัตว์เลี้ยงตัวนี้มาวางนะครับผมเดี๋ยวเก็บก่อนเอาน้องกลับไปก่อนนะครับพี่จะลองเก็บให้ให้มันเต็มกระเป๋าดูนะครับผม อ่าโอเคเต็มละเต็มละนี่นี่นี่เต็มเต็มกระเป๋าแล้วนะเก็บไม่ได้อีกแล้วทีนี้เดี๋ยวพี่จะลองอ่าวางน้องเมื่อกี้ลงน้อง Bee Pack วางลงเลยนะครับผมสาม สอง หนึ่งไปอ่าเรียบร้อยมาแล้วเดี๋ยวเราจะลองเก็บเพิ่มดูนะว่ามันจะเก็บได้หรือเปล่านะครับเอาเก็บตัวนี้ ไหนลองลองเก็บอีกดิหนึ่งอันละ สองอันสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด มาดูกันว่าจะตันที่ห้าสิบสองหรือเปล่าห้าสิบสอง อ่ะโอเคตันที่ห้าสิบสองนะครับผมแต่ถ้ามีหลายตัวก็จะเพิ่มอยู่นะครับผม
ถ้าน้องๆมองหา game pass หรือกดผลถาวร Blox Fruits แนะนำร้าน Barber Shop ได้เลยครับ